สวัสดีครับ วันนี้ก็จะให้หลานกับหลานสองคนเขาจะกินหม่าม่าเผ็ดเกาหลีกันนะครับ พี่น้องนี่ครับ คนละซองนะครับ พี่น้อง แต่ว่าแรงไม่กินครับ เดี๋ยวจะให้เขากินแล้วก็มีแตงแตงกวาแก้เผ็ดนะครับ พี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับพอดีว่าแรงปวดท้องแรงก็ไม่กินพี่น้องเพราะมันเผ็ดเนาะเดี๋ยวให้หลานกินกันสองคนนะครับ มาแล้วนะ
เผ็ดนะ
กินแตงมาเผ็ด
น่าน้ำไม่อินเหรอ
ใช่อะ
กันละ
อันนั้นเป็นไม่ตรงกำตั้งนะมาติดค้างแหนมโคโน
ไอ้คือนางสั่งเลย
กำไว้ว่าเผ็ดละ
ว่าคำก็หูเขา
มันน่าไว้ตรงนี้นะ
แล้ว
อืมเลยกาปะ
ก็ ไปกับจำบัว
อืม อุสุกาเมื่อไหร่อ่ะ
กับมันใน เขาเด เดนอนปุ่นเลยล่ะ
เอาเผ็ดปัดปวง
ว่าไงมันเป็นกินเทิงอยู่
เอาหน้าใส่หน้าใส่น้ำนี่น่ะ
ใส่แนวน้ำมันมาใส่
อืมใส่อะไร
ก็ได้ใส่ได้นะ
หนึ่งนาทีอ่ะ หนูหนูอยู่ในคำหนึ่งปุ่นหลายหลาย
ไม่เลย
อ่ะเจอ หนองลงมานะ เจอจะมัดเลยลงไป เอาคือคำลงเลย มัดให้เลียดอ่ะ มัดให้เลียดให้เลยอ่ะคำลง โอ้จำเจอปุกตรงอ่ะ
มันเตียงนะ
อืมจังจัน มันจำขึ้นเลยขึ้นอุดนั่นนะ การคือจะบักหมูนั่นเนอะ
ปีเฮ เฮ สองเฮ
ไม่ละอ๋อ
เออ
สองเฮ้
สองสิบเจ็ด
เจ็ด แปดสิบเก้าเศร้าเศร้าเอ็ดเศร้าสอง ตอนนี้ครับถึงเศร้าสอง มองถึงล้านถึงได้ยาวยาวไอ้ สี่ปากให้บืดเช็ดลาดลักลิกลัก
เอาเผ็ดยังอ่ะ เอาไปกินว่าเผ็ดนะวะ
ชิบชิบตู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  ตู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 
หมูเรื่องที่เพชรดักสี
เฮ้ย สาวะเฮ
เอาให้กินยังคะ เดี๋ยวนะ
อืม มากินน้ำเย็นเพื่อเยอะมา
เอามาเพิ่มเพิ่ม
อืม อืม
ทั้งกับขี้ห้วยบิวเลย
เขาก่อนซื้อปัง
อืม กินน้ำเนาะ
สีก็ได้สีอ่ะ สีอ่ะ อย่าเทือนมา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 อย่าเทือนมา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  คุณตีเนี่ยจำจงเจ้า ยังคงมา มี
เพชรเดือดวันอะไร
สองถุง
หวานหวานน้อง
มันก็ เออ หา หายาว เพิ่งจะ กินชิปจักกัน เออก็ ชาหายเป็นข้าวเลยเนาะ แล้วก็ชุนนอนโหโล งบไปเลย
กินเตียงเนาะ
เฮ้ยเปรี้ยวเตียง มีว่าได้แบบเตียง
กินแล้ว
อ่า เพชรนะ
O P P O O P P O O P P O O
อะไร เผ็ดกินแล้วอ่ะ
เออแล้ว
กินแล้ว
กู
เพราะ มันเผ็ดหนาวอ่ะ
มากิน ช่องหนึ่งหลานสาวกินไม่หมดพี่น้องเลยแล้วจะกินต่อ ตอนแรกว่าปวดท้องจะไม่กินพี่น้องแต่ว่าเสียดายนะครับพี่น้อง
อะไร
เผ็ดจริงๆครับ
เผ็ดเตี๋ยบ้านนี่แหละ อะไร
อืม เผ็ดยอดพี่น้อง
อะไร
มันก็ไปกลางในงานได้ก็ได้
ไป
อืม มีสิ่งได้เงียบเหยาแล้วขอในวันนั้น
เอ๊ะฮ่าฮ่าฮ่าแม่ก็เยอะจริงๆ
เฮ้ยว่ากินยาเขากับไปแขกับ
อ๋อหนูปลาหมูก็เพียง ปลาดับ ปลาเชียงคุณ
ชื่อยาขายโฮ มันจะกินตะกางมันน่ะ เออ อีหมู
ผมบอกว่า
เราไปเปรี้ยวปอปอปอเหมือนนั้น
กูป้นหนกเลยเนอะ
มันว่าดัง มันจะเพี้ยนเนี่ยมันอยู่กันเลย
ไอ้เนี่ย
โอ้โหบ้านในเรียนมันยังเรียนเงิน ไปปวนมา
มันทางนี้
มันทางเพศอีกบอกแกว่าเคยรับตาแล้วหูรับตากัน
มาไล่ชี้อยู่เลย
อร่อย
เอ๊ะพอดีฮะ อืม อืม
ในน้าวดำกินเนื้อ มันก็ก็ หนึ่งกันเนาะ
เป็นแกงเฮ็ดอะไรโย
เปียกกว่า เที่ยงสองเที่ยงสอง
อ๋อตอนนี้จะสั่ง
ยินเทิงเทิงเราเที่ยงสองเลย อืมกันไร
มันจะมีเตียงยาเลย
สุดยอดพี่น้อง เผ็ด
เอ๊ะมันมาไล่สิ
เมื่อหน่อยอย่าว่าว่าห้ามหมอกำไทยหมอก
เผ็ดเนี่ย
อืมได้ละ
เพชรลาได้ถึงเพชรจ้า ตัวเบิ้ลโห
น้ำแบบ
อ๋อน้ำมา
กินอะไรแกงให้ปั้น
วีโวขาอะไรคือคือเอเวลก็ว่า
เออ
เพชรอะไร เอามันขำได้เด็กบ้านเนี่ยวะ เพชรอะไร
มียาไหมล่ะ ได้เนอะ
เดี๋ยวน่ะเดี๋ยวไปที่ดอก
ได้ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับแรง